กันตอนเนี้ย
ก็ถ้าแต่งงานนะ 5 ปีถ้าเป็นแฟนกันมาก็เกือบเกือบ9ครับใช่
9 ปี
ใช่ครับ
เดี๋ยวหนวดก็เกือบ10 ปี
ใช
เกือบเกือบ10ครับ
่
ตอน อัปเดตชีวิตคุณพ่อคุณแม่ลูกสองหน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างกำลัง
ค่ะ
ว่าจะลูกสามไหมคะ
น่ารักเลยอ่ะ
ถามเลยสวีทขนาดนี้
อ่าสามเลยไหม
ต้องถามคนท้องครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
แต่คนก็เชียร์นะเพราะริต้าคือแบบยังหุ่นดีเหมือนเดิม
ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะคือเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากจริงๆค่ะเหนื่อยจริงๆแล้วก็ ขอเอาแค่นี้แหละค่ะสองคนกำลัง happy แล้วก็มีความสุขมากแล้ว
อืม
ค่ะ
คือริต้าปิดหูเลยใช่ไหม
เอ่ม คิดว่านะคะ <laughs> คิดว่า
เหมือนอยากมีอีกเลยอ่ะ
<laughs>
ก็จริงๆก็คือ happy แล้วจริงๆในสองคนก็เป็นแบบว่าคือเราเน้นที่ คุณภาพนะไม่เน้นที่จำนวนครับ
ตอนนี้เจ้าตัวเล็กสร้างความอบอุ่นในครอบครัวยังไงบ้างคะตอนนี้
<laughs> ครับ
สร้างความอบอุ่นในครอบครัว
ใช่กำลังน่ารักทั้งคู่เลย
สร้างความอบริต้าว่าก็แบบ มองโลกในแง่ดีอันนี้สำคัญนะคะแล้วก็สิ่งไม่ดีสุดท้ายมันก็จะผ่านไปแล้วก็เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดแล้วก็ทำตอนเนี้ยเวลาเนี้ยให้ดีที่สุดแล้วก็ริต้าว่าคิดบวกเนี่ยสำคัญเนี่ย
อ๋อเขาถามว่าตัวเล็กสร้างความอบอุ่นยังไง
อ้าวโทษทีค่ะได้ยินผิดนะคะ ตัวเล็กเหรอคะอ๋อ กวินกับเลเน่เหรอคะโอ้โห
อ่า
อบอุ่นมากเลยค่ะกวินกับเลเน่นี่เข้ามาสร้างความอบอุ่นมากๆเลยค่ะคือช่วยเราหลายอย่างไม่ได้นอนเลยดีกว่าค่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ค่ะมีความสุขค่ะม่วนต้วนมากเลยค่ะสองคน
เป็นการ เหนื่อยที่มีความสุขที่สุดครับอ่าอ่า
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วคุณพ่อติดเลเน่บ้างไหมคะ
พัฒนาการ ติดลูก
ติดครับก็ตอนนี้เขาเริ่มแบบเขา6 เดือนแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มแบบว่ามีแบบออแอออแอแล้วก็แบบว่าเขาก็จะจำเสียงเราได้แล้วอะไรเงี้ยเวลาแบบเจอเขาก็จะยิ้มตลอดอะไรเงี้ยพ่อก็ระทวยไปครับ <laughs> ครับใช่ครับ
หลงลูกสาวเนี่ย
สิ่งที่เรามักจะมอบให้เขาค่ะร้องเพลงไหมคะหรือว่า
ยังไงเวลาอยู่ด้วยกัน
ลูกอะไรเงี้ย
คือจริงๆตอนนี้สิ่งที่มีความสุขที่สุดถ้ากับลูกก็คือว่าได้เอาเขาเข้านอนคือเป็น moment ที่เรา happy ที่สุดอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบทุกวันเขาก็จะตั้งตารอว่าวันนี้วันเขาจะพูดว่าวันนี้วันใครวัน mommy หรือวัน daddy ว่าใครเป็นคนเอาเขาเข้านอนอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นสิ่งที่เขาตั้งตาที่สุดแล้วก็ก่อนเข้านอนก็เราก็จะได้แบบอ่านหนังสือให้เขาก็จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อันนี้แสดงว่าแบ่งกันเหรอคะว่าวันนี้คุณพ่อนะวันนี้คุณแม่นะ
ถ้ามีงานนะฮะแต่ถ้าอยู่ทั้งคู่ก็จะเป็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับใช่
ทั้งคู่ ค่ะก็คือเป็นเหมือนแบบ เป็นสิ่งที่เราทำประจำวันนะคะก็คือเอาลูกเข้านอนแต่ส่วนเลเน่เนี่ยเขาจะเป็นคนชอบให้ริต้าร้องเพลง
อืม อืม
เนี่ยชอบมากเวลาริต้าร้องเพลงเขาก็จะร้องเอ้ยจะหัวเราะจะแบบ ยิ้มจะหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบมากค่ะ
เพลงอะไรคะพี่ลิซ่า
โอ้โหร้อง ร้องแบบเพลงแบบตลกตลกอะค่ะเพลงตลกตลกแล้วเขาก็จะหัวเราะเขาก็จะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ามาจ้าจริงจ้า
ค่ะ
น้องกวินมีแววมาได้สัมภาษณ์กับพวกพี่มั้งไหมคะนักข่าว
มีไหมล่ะคะก็รอโอกาสอยู่เหมือนกันได้เจอกันสักวันหนึ่งค่ะ
อ๋อหมายว่าเข้าวงการอะไรเงี้ยคุณพ่อจะยอมไหม
ค่ะ เข้าวงการ
อ๋อแล้วแต่เขาเลยครับก็คือไม่ว่าอะไรที่เขารักที่เขาชอบเราก็พ่อแม่เราพร้อมสนับสนุนครับ
<laughs> ใช่ แต่ตอนนี้เขาเพิ่งจะ4 ขวบเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่ครับ
ยัง
เขาช่วยเลี้ยงน้องยังไงบ้างคะ
เขาก็ช่วยกันดูแลนะคะก็คือกวินก็จะมีวิธี ดูแลน้องเขาก็เห็นแบบสมมติช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะมี ห่วงแม่บ้างอันนี้ต้องยอมรับจะมีห่วงแม่บ้างเราก็บอกว่ากวินมาช่วยมามีดูแลน้องหน่อยก็มาช่วยป้อนนมช่วยห่มผ้าช่วยแบบกอดน้องอะไรอย่างเงี้ยคิสน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่มีลูกสองคนก็จะเป็นกังวลว่าลูกคนโตจะแบบว่าน้อยใจไหมเวลามีลูกอีกคนนึงอะไรเงี้ยของเราเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ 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 มีค่ะ
ก็ช่วงแรกก็มีแต่ก็เราก็พยายาม balance เขาอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าสมมุติว่าถ้าน้องร้องก็คือ คนหนึงไปคนหนึงอยู่อะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าแบบแบบ attention จากพ่อแม่ไปอยู่กับน้องหมดอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะเราเลยต้องว่าหนังสือช่วยได้คือแบบเราคือเราชอบสอนเขาผ่านหนังสือผ่านนิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้เข้าใจอารมณ์ของตัวเองเพราะว่าแบบเออแบบทำไมถึงห่วงแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
ทำไมถึงแบบอารมณ์งอนอารมณ์อย่างเงี้ยก็คือมันจะมีหนังสือคอยบอกว่ามีน้องแล้วนะแบ่งน้องเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสอนเรื่องแบบอารมณ์ความรู้สึกอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยแล้วก็จะแบบอ่านหนังสือให้เขานี่แหละค่ะว่ากวินมีน้องเห็นไหมเหมือนเลยเหมือนกวินมีน้องเลยต้องแบ่งของเล่นนะต้องช่วยดูแลน้องหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยน้องยังเป็นเบบีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้เข้าใจแล้วก็พูดให้เขาฟังว่าความโชคดีของเขาเนี่ยเขาโชคดีมากเลยที่เขาได้มีน้องคนอื่นไม่ได้มีน้องนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะพูดไอ้มุมมองพวกเนี้ยให้เขาเริ่มเข้าใจเขาจะได้รักน้องใช่ค่ะค่ะ
พูดถึงภาษามือค่ะเห็นได้ไปด้วยการทางการได้ยินด้วย
ค่ะ
ไปเป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นการทำบุญยังไงบ้าง
คือทุกครั้งที่ไปเราก็จะรู้สึกแบบเราใจฟูอะค่ะเราก็ครั้งนี้เราก็ไปเหมือนเดิมก็มีนำของใช้เครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะมอบให้กับทางโรงเรียนแล้วก็มีเกมด้วยก็เล่นเกมตอบคำถามก็เราก็ถามว่าธงชาติสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยธงชาติสีอะไรแล้วก็ถามคำถามง่ายๆว่าผอโรงเรียนชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยใครตอบได้ก่อนเราก็จะมีของเล่นมาให้แล้วก็มีแจกขนมอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนจะอึ้งกับการใช้ภาษามือของ
ค่ะ
เพราะผมไม่รู้เลย
เราไปเรียน
จริงๆเราอยากรู้สมมติว่าเราจะไปช่วยเขาเราก็อยากจะสื่อสารกับน้องๆได้ค่ะเราก็อยากรู้ว่าสวัสดีทำยังไงขอบคุณทำยังไงคำถามต่างๆถามยังไงมันก็ง่ายๆมันก็ไม่ได้ยากแบบน่ารักก็ท่านี้อย่างเงี้ยค่ะน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
ฝึกนานไหมคะ
ไม่นานค่ะแต่ว่าค่อนข้างจะเข้าใจง่ายค่ะ
การที่ทลายกำแพงค่ะระหว่างเรากับเขามันทำให้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะก็เป็นท่านี้ขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้คือ เราทำอยู่เรื่อยๆใช่ไหมริต้าเวลา
ลิต้าทำอยู่เรื่อยๆค่ะก็ช่วยมูลนิธิเด็กนะคะที่ลิต้าเป็น ambassador นะคะอันนี้ก็ช่วยอยู่อย่างตลอดอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีตรงนี้ที่ต้าเหมือนเราช่วยอะไรได้เราก็อยากที่จะทำอย่างเงี้ยค่ะทำแล้วเราก็รู้สึกดีน้องๆก็ดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นน้องๆมีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ
เดี๋ยวจะไปอีกเนาะถ้ามีโอกาส
ไปอีกถ้ามีโอกาสค่ะน้องๆทุกคนแบบน่ารักมากๆค่ะน่ารักจริงๆค่ะ
คุณกรณ์ขออนุญาตได้ไหมข่าวก่อนหน้านี้
ครับ
ขอถามอัปเดตนิดนึงนะว่าแบบเรื่องที่มี
ได้ครับ
ข่าวลือเรื่องเราติดสินบน100 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้เราไม่สบายใจคุณกรณ์อยากจะเคลียร์ตรงนี้อีกรอบ
อืม อืมอืม ครับ ก็จริงๆก็คือเป็นเหมือนที่ผมโพสต์ไปตามถ้าใครที่เห็นใน Instagram กับTikTok ผมก็คือว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการกล่าวอ้างว่าแบบว่าเรื่องคดีความที่บ้านนะครับว่ามีการแบบว่าเอาเงิน100ล้านหรือ100โลเนี่ยไปติดสินบนซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือเป็นการว่า เนื่องจากมีการฟ้องร้องกันเนี่ยแล้วก็มันมีการ หนึ่งในนั้นคดีนั้นนะเรามีการวางเงินประกันศาลเพื่อคุ้มครองเงินปันผลเรื่องของหุ้นนะครับก็คือศาลก็ให้บอกว่าเอาเงิน100ล้านเนี่ยไปวางเพราะมีใบเสร็จชัดเจนอย่างที่ผมโพสต์ไว้ก็คือเป็นจากศาล ว่าเราได้ไปวางเงิน100ล้านแล้วแต่มันมีการไปบิดไปแบบว่าไอ้เงินก้อนนี้กลายเป็นเงินสินบนซึ่งอย่างนี้ก็จะเคลียร์ชัดเจนคือจริงๆไม่ใช่เงินสินบนมันเป็นเงินที่ค่าวางประกันศาลซึ่งทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายและตรวจสอบได้หมดครับ
คนที่เขาปล่อยข่าวอะค่ะเราคุณกรณ์รู้เจตนาเขาไหมว่าแบบ
ก็ทราบดีครับ
ว่าเขาทำเพื่ออะไร
ก็จริงๆก็คือต้องการ discredit แหละครับแล้วทำให้คนสับสนว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นเมื่อจริงๆเรื่องของคดีความมันก็ผู้เสียหายมันก็เป็นแค่ฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นเองมันไม่ได้เป็นผู้เสียหายวงกว้างอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นคดีที่อย่างถ้าใครติดตามข่าวก็เห็นว่ามันก็เป็นเรื่องมานานแล้ว 7-8 ปีมันก็ยังไม่จบก็ทุกอย่างก็ยังอยู่ในกระบวนการของศาลอะไรเงี้ยครับ
ตั้งแต่คุณพ่อ อืม
ก็คือมันเริ่มมาจากที่มีการปลอมลายเซ็นคุณพ่ออะไรเงี้ยครับ
ข่าวนี้มันสร้างความกังวลใจให้กับตัวเรายังไง
มีความเสียหาย
แน่นอนครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบเราอยู่มากับเรื่องนี้หลายปีแล้วแล้วไม่ใช่แค่ตัวผมเองมันก็ทบกับทั้งภรรยาเองทั้งครอบครัวเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็หลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่มันจบอันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆเพราะมันก็เป็นเรื่องของทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการศาลก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยครับ
มันสร้างความเขาเรียกอะไรกับภาพลักษณ์คุณกรณ์นะคะเราตรงเนี้ยเรายังกังวลไหมมันกระทบเราแค่ไหนเพราะคนอาจจะเข้าใจผิดก็ได้
ครับ จริงๆเรื่องภาพลักษณ์ไม่ได้กังวลเพราะผมเชื่อว่าความจริงสุดท้ายวันใดวันหนึ่งจะช้าหรือเร็วมันต้องออกมาอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของ บางอย่างที่มันไม่ใช่ความจริงและมีการมาบิดเบือนทำให้คนเข้าใจผิดเนี่ยก็คืออันนี้ก็เลยถึงต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนเพราะว่าไม่งั้น มันก็จะกลายเป็นว่าคนเข้าใจผิดแล้วถึงเวลาเราไม่ได้ออกมาพูดคนก็นึกว่าจริงอะไรเงี้ยครับ
พอเราชี้แจงออกไปเป็นยังไงบ้างคะคนเข้าใจเยอะขึ้นไหม
ครับ ก็มีคนเข้าใจเยอะขึ้นแล้วก็แบบว่าก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ส่งกำลังใจมาให้ด้วยไม่ว่าจะทางช่องทางต่างๆอะไรก็คือแบบว่ามันก็ชัดเจนมากขึ้นแล้วหลายคนก็บอกแบบดีแล้วออกมาเคลียร์อะไรเงี้ยแต่ว่าคือสุดท้ายนะมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวนะเราก็ไม่อยากมาพูดเยอะพูดเยอะมันก็แบบว่ามันก็อายเขาพูดตรงๆนะฮะแต่ว่าคืออะไรที่มันไม่ได้จริงๆที่มันไม่ถูกต้องจริงผมก็ต้องขออนุญาตออกมาชี้แจงอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างคนที่แบบอ่ะ
ครับ
ทำลายเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณกรณ์แบบจะยังไงเอ่ยจะ ฟ้องเขาไหมหรือเขาจะจัดการยัง
ก็จริงๆทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของกระบวนการที่อยู่ในศาลอยู่อะไรเงี้ยครับก็มีการก็อย่างที่เห็นข่าวฟ้องร้องกันมามันก็ยังต่อไปอะไรเงี้ยครับ
ยังไม่จบ
ใช่ครับ
ตอนนี้กระบวนการอยู่ถึงไหนแล้ว
เพิ่งศาลชั้นต้นเองครับก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งครับ
แต่ตอนนี้คือเราก็สู้เต็มที่ใช่ไหมก็พิสูจน์ความจริง
ก็ คือหนึ่งพิสูจน์ความจริงด้วยแต่สุดท้ายคือเรื่องทั้งหมดชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อทุกอย่างมันก็ไม่ได้ที่บ้านก็ ทำมาหากินต่อมันไม่ได้เป็นเรื่องของคดีความทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มีอาชีพอะไรที่เราทำแล้วก็ทำไปอันนี้ก็เรื่องคดีความก็ handle ไปอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ